วันอยู่บำรุงลั่นไม่สนับสนุนความรุนแรง เตือนสติสังคม โอนตังให้เขาเพื่อ จากกรณีหลังจากที่นายศรีสุวรรณจรรยาได้ถูกนายวีรวิทย์รุ่งเรืองสิริผลกลุ่มศักดินาเสื้อแดงต่อต้านเผด็จการเข้าไปทำร้ายชกต่อยนายศรีสุวรรณก่อนกลับบ้านไปไลฟ์สดในโลกโซเชียลมีการโพสต์เลขบัญชีบริจาคเงินให้กับนายวีรวิทย์จนถูกวิจารณ์ถึงความเหมาะสมนั้นซึ่งทางด้านนายศรีสุวรรณจรรยาได้ตั้งคำถามกลับต่อสังคมว่ากรณีโตโน่ที่ได้จัดกิจกรรมว่ายแม่น้ำโขงเพื่อขอบริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลและช่วยเหลือสังคมกลับกลายเป็นว่าโดนกระแสโจมตีจากสังคมและโดนวิพากษ์วิจารณ์ไปในทางลบเนื่องจากเพราะมีการใช้งบประมาณที่เยอะเกินไปประชาชนต่างไม่เห็นด้วยซึ่งถ้ามองกลับอีกด้านของกรณีนายศักดิ์ที่ได้มีการเปิดรับบริจาคแต่กลับมีประชาชนเห็นชอบทั้งที่เป็นการใช้ความรุนแรงกลับมีผู้มาสนับสนุนและเห็นด้วยกับการกระทำนี้ทั้งที่มันคือการใช้ความรุนแรงในสังคมซึ่งทางด้านนายศรีสุวรรณได้ตั้งคำถามกลับต่อสังคมว่าแบบนี้เหมาะสมแล้วหรือไม่ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวมีเสียงไม่เห็นด้วยต่อการใช้ความรุนแรงรวมไปถึงนายวันอยู่บำรุงโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ยืนยันว่าผมไม่เห็นด้วยนะพร้อมกับตั้งเป็นคำถามเพื่อดึงสติสังคมว่าต่อยคนยังไงให้ได้ตังค์แล้วโอนเงินให้เขาเพื่อเดี๋ยวก็มีคนเลียนแบบถ้ามีคนต่อยพี่ศรีอีกจะบริจาคกันอีกไหมขณะที่บนหน้าเพจของนายวันนั้นได้มีแฟนคลับเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากส่วนหนึ่งมีทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยดังนั้นจึงเกิดการตั้งคำถามขึ้นมาในสังคมว่าเหมาะสมแล้วหรือไม่กับการสนับสนุนผู้ที่ใช้ความรุนแรงเช่นนี้และอาจเกิดการเลียนแบบการใช้ความรุนแรงในสังคมขึ้นอีกหรือไม่
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand.